สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ มามิก บดอัดลูกรังครับ หน้างาน เส้นข้างสระโบราณ มีบดอัดลูกรังแล้วก็ ลงหินคลุกครับ งานรีครับ รีไซเคิล ในหนุ่มโจบทครับ งานรีไซเคิลครับ เจ้าตั๊กแตน เรเดอร์ 140S <laughs> โอ้ เจ้าตั๊กแตน จัดเต็มฐานเลย จัดเต็มใบมีดเลยครับ มีล้อฟรีหน่อย เราก็ใส่ DL ช่วยครับ เพราะยางเรเดียนเขาก็ ไม่ค่อยจะ เกาะถนนเท่าไหร่ นี่ครับ สัญลักษณ์ DL ครับนี่ ตรงนี้ ถ้าเราใส่ก็ไฟจะโชว์ ควบคู่กับเจ้า อดีตคู่หูหรืออดีตคู่หูจะเรียกว่าไงดี 140S เหมือนกัน เจ้าอดีตคู่หู แต่ก่อนหรั่งเกรดเดอร์ก็ขับคันนั้นครับ คันข้างหน้า เห็นหรือเปล่า ก่อนก็ขับคันข้างหน้าครับ รดน้ำหน่อยรดน้ำหน่อย โอ้เราลืมปลด DL ครับเดี๋ยวเราต้องเดินหน้าให้ เขาคลายตัวก่อน นี่เราปลดครับ โอ้ระวุ่นระเวียแท้ โอ้ <laughs> อะไรนี่เดินหน้าถอยหลังกันนี่ ให้รดน้ำไปก่อนครับ ที่ลืมปลด DL ครับนี่ ไป DL ถ้าลืมปลดแล้วเวลา เราเลี้ยวเราจะรู้สึกได้เลยครับว่ามันทื่อๆแข็งๆไงครับ ไม่ค่อยอยากจะเลี้ยวครับทื่อๆแข็งๆแต่ถ้าเราปลดแล้วก็จะ ไม่ค่อย นี่เท่าไหร่ ลืมเปิดวาล์วน้ำครับรดน้ำ เอาไปเปิดแล้วก็ไป พุ่งกระชูด น้ำแกพุ่งดีจริงๆ ก็ใกล้จะถึงเวลาเลิกงานแล้วครับจะ5 โมงเย็นแล้ว น่าจะเอาแปลงนี้ให้เสร็จก่อนครับ แล้วเราค่อยเลิกงาน ก็เราก็จะวิ่งเกรดเดอร์กลับ บริษัท เราจะติดฟิล์มพรุ่งนี้ ของจริงครับ จะติดฟิล์ม3 รอบแล้วครับนี่ ไม่ได้ติดสักที สั่นสะเทือนซาไก <laughs> สั่นสะเทือนไดนาแพ็ก ตีนแกะหรือล้อหนาม เจ้าทุเรียน <laughs> เจ้าล้อทุเรียน ทำงานเป็นทีมครับกระบวนการ รถเกรดก็ขาดรถบดรถน้ำไม่ได้ครับ3 คันเนี่ยจะไปด้วยกัน ตลอด ต้องมีรถน้ำ รถบดรถเกรด3 คันครับ ควบคู่กันไป สามหนุ่มสามมุม ไม่งั้นก็จะไม่ครบองค์ประชุมครับ <laughs> ครบองค์ประชุม ถ้าเราจะเลี้ยวงี้เราต้องปลด DL ก่อนครับนี่ ปลด DL ก่อน แล้วเราค่อยเลี้ยว หนุ่มกิ้ว 360 D2 ทำอะไร เย้ เลิกงานแล้วเดินไปจอดไป <laughs> จอมบงการ <laughs> จอมบงการ ย้อนแสงครับฝั่งนี้ หันหน้าหาพระอาทิตย์ หรั่งเกรดเดอร์ก็ต้องหา หมวกมาโพกหน้าครับ ไม่งั้น ไม่ครับเพราะว่าฟิล์มเราไม่มี กระจกใส ไม่แน่ครับ เฮ้ยพึ่ง DL อีกแล้ว พรุ่งนี้จัดฟิล์มมาพรุ่งนี้เอาให้มืดตึ๊บไปเลย <laughs> ให้มืดตึ๊บ เอาให้แบบมองไม่เห็นไปเลยครับ จัดฟิล์มพรุ่งนี้แหละ เอาไปถึงเวลาเลิกงานแล้วครับ เราก็น่าจะทำให้เสร็จแปลงนี้แล้วเราก็จะหยุดครับ ก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเลยครับ ไว้เจอกันคลิป ต่อไปครับ สวัสดีครับ